สุดยอดแห่งความงามอลึงชึงช้างมากเลย สวัสดีตอนเช้าๆค่ะ
จ้ะ
ไปเก็บเห็ดกับแม่แป้งนะคะคุณพ่อขับรถค่ะ
เรียงกันเป็นตับอยู่เนาะ เอาหลาย
เอ่อนี่ค่ะ นี่ลูกชาย วันนี้น้องอเล็กไม่อยู่นะคะ น้องอเล็กไปหาพ่อเขานะคะ พาลูกพาหลานไปแต่เช้านะคะเคนตื่นตั้งแต่หกโมงเช้าพากันตื่นตั้งแต่หกโมงเช้านะคะ คุณพ่อหุงข้าวทำกับข้าวห่อข้าวเตรียมข้าวแม่แป้งนอน นอนตื่นก็ดื่มกาแฟเลยเพราะว่าแม่แป้งทำงานเมื่อคืนนะคะทำงานช่วงกะกลางคืนไง ก็ไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อน อันนี้ก็จะทำงานช่วงกะกลางคืน แต่ว่าไปเก็บเห็ดก่อนนะคะ เก็บเห็ด ถึงบ่ายสองก็ตรงดิ่งไปทำงานบ่ายสามเลยนะคะ ก็ไม่ได้หยุดเลยค่ะจ้ะไปลุ้นกันมันเราจะได้เห็ดกันไหม เป็นกำลังใจให้กันนะคะป่ะป่ะเข้าป่ากันจ้า สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ ดูค่ะ ง่ายไรพี่น้องจ้า เห็ดยังบกเอฟบกอัพ งามหลาย นี่กำลังน่ากินจ้ะ อืม หน่อย เป็นดอกอยู่นะ นี่ ขาใหญ่ๆ น้องจ้า เอ๊ะงามหลายพี่น้อง เอาแบบสายโหดเนาะแม่แป้งต้องไปเฮ็ดงานบ่ายสองเนาะ ออเดอร์เยอะหลายจ้ะต้องช่วยพ่อเคนเก็บก่อน แล้วคราวนี้ต้องเก็บสะอาดเพราะว่าไม่ได้อยู่ทำความสะอาดให้พ่อต้องไปทำงานต่อเนาะ เห็นไหม
Tack.
เดี๋ยวเอง เฮ้ย ดูหน้าคนตื่นเพิ่งตื่นดูนะหน้าตลกมากเลยแคนลูก เป็นไง ตัวแด้ นี่ รวดเร็ว รถล่าสัตว์มาวุ่นวุ่นนี่จ้ะ ให้แป้งเฝ้าเอาก่อน จะเฮ็ดงานบ่ายสองนะจ๊ะ นะนี่จ้ะ งามหลาย นี่จ้ะเก็บแบบสะอาดเลยจ้ะเพราะว่าพอเค้นต้องส่งเขา พอเค้นพูดเดียวบ่ไหวดอก ให้แป้งเฮ็ดเรียบร้อยไปเลย ให้พอเค้นพักใส่กระเป๋าไอ้ใส่ถุงให้เขาเรียบร้อยเลยจ้ะ ไปปะ สุดยอดแห่งความงามอลึงชึงช้างมากเลยจ้ะ ดูนะ คือว่า เอาแบบจรวด เรียงแถวกันไปไหม แถวกันไหม
Jag hittar mammi, svampen. Kolla, kolla.
Ja.
Hey baby, you can. Hoppa nästan trampa på svamp. Men hoppa du inte trampa på svamp, okej? Okay? Han kommer hämta den snart. Mm. Mm, så där.
Lägger du på den sidan istället, Ken?
ดูพี่น้องจ้า แม่แป้งแบกให้เบิ่งก่อน นะ อืม ตัดเลยฮะ อย่างนี้ไม่เอานะทิ้งนะ ว่าแม่แป้งเก็บไม่หมดเด้อ บ่เอาเด้อจ้ะ หันมาทางนี้ นะ เนี่ย พอไปดุมๆเลย นี่เดี๋ยวเลือกเอานะคะ ตัดอย่างนี้แล้วก็เลือกเอา สุดท้าย อันเน่า สุดท้าย งาม สุดท้าย เอาหน่อยๆไว้ก่อนเนาะ เอาหน่อยๆก่อนนะพี่น้อง สุดท้าย พวกนี้ไว้ก่อนนะ Så det. Så jag เลือกเอา งามบ่ คุณนะ ออกมาเป็นพวงเลย เลือกเอา จะให้มันสวยคุณนะ ง่ายหลายพี่น้อง มีแต่ อ่า ง่ายหลายพี่น้องจ้ะ บอกก่อนไหม Ja, så fint. Sluta. ดูนะป้า นั่น เด้อ Mm. Men måste försiktigt jägare det. Ska vi ställa på sig här först?
Ja. Alltså så elak är man ju inte, men en del är.
ง่ายหลายพี่น้องจ้า นะ ไตไตนั่นเห็นปะ แค่นี้ เงียบปิดลูกเคย โอเคลุงป้านะอาจ๋าได้ตะกร้านึงเลยจ้ะงามงามแป๊บเดียวนึง จ้าเดี๋ยวมาต่ออีกคลิปหนึ่งเนาะจ้าเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกับคนหน่อยๆแม่แปงน้ำเด้อจ้าเด้อพุ่นน่ะเบิง สามีแม่แปงอยู่พุ่น กับลูกนะลูกก็ยืนถ่ายอยู่หันปะป้าจะไปแล้วเด้อจ้าพอกันคลิปหน้าเนาะปะ โอเคค่ะลุงป้านาค่ะ แม่แปงออกจากป่าแล้วมาทำงานต่อเลยนะคะก็ในเปลี่ยนชุดเรียบร้อยก็จะไปหาคนแก่แล้วนะคะ ขอบคุณสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่ทุกๆคนเลยนะคะที่คอยติดตามให้กำลังใจแม่แป้งเจอกันนะคะ แม่แป้งถึงบ้านแล้วนะคะลุงป้านาอาค่ะเหนื่อยมากจะสลบแล้ว หิวข้าวแม่แป้งลืมเอาข้าวไปลืมห่อข้าวไปแล้วก็ไม่ได้เอาเงินไปด้วยนะ ดูดิ นั่งตอนนี้นั่งรออาหาร คุณพ่อต้ม เส้นขนมจีนให้แล้วก็ จะตำส้มตำกินแล้วค่ะ ต้องการปลาร้าอย่างเร่งด่วนเลย เลิกงานวันนี้เหนื่อย แล้ว วันนี้เจอตารางงานเพื่อนมีเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งเขาป่วยนะคะต้อง แบ่งแบ่งแบ่งคนไข้กันแล้วก็ ช่วยอีกซ้ำซ้ำซ้อนคือมีคนไข้คนหนึ่งค่ะเขาไม่สบายหนักต้องส่งเขาเร่งด่วนไป เอ่อไปไปโรงพยาบาลนะคะเพื่อนต้องแบบอยู่เป็นเพื่อนเขาแล้วก็ต้องรอเอาติดต่อกับหมอรอหมอมาตรวจแล้วก็รอเอารถพยาบาลฉุกเฉินมารับรอเปิดประตูรอส่งเขาแบ่งต้องแบ่งเอาของเพื่อน คนนี้อีกเพิ่มอีก แล้วในตารางตัวเองอีกเยอะมากเลยวิ่งแบบปวดหัวมากแต่ก็สู้ค่ะเนาะ คือคือสู้มากเลยจากป่าเห็ดมาทำงานต่อแล้วเจอแบบงาน double ของ double ทีนี้พรุ่งนี้แม่แป้งก็ต้องตื่นแต่เช้าแล้วก็ไปเก็บเห็ดต่อแล้วก็ไปที่ทำงานต่ออีกโอ้ย ก็สู้จ้าเป็นกำลังใจกันเนาะจ้ามาบอกแค่นี้แหละบ๊ายบาย